ขณะที่มนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์พยายามเอาตัวรอดอย่างมีความสุข เราก็พยายามหาคำตอบว่าเราคือใครมาจากไหนเกิดมาทำไม ชีวิตของเรางดงามเรียบง่ายซับซ้อนยุ่งเหยิงข้าวข้าวที่สุขทุกมุ่งมั่นในนายผิดหวังสมหวังแต่ผู้รู้ย่อเหลือยี่สิบเก้าวิอย่าตกใจ แค่นี้ ตกลงมันมีสาระอะไรเลยนะ เราคือใครมาจากไหนเกิดมาทำไมใครเป็นผู้สร้างโลกอันมหัศจรรย์ใบนี้ แล้วทำไมต้องสร้างให้หลากหลายจะอยู่ในความหลากหลายอย่างรู้เท่าทันได้ไง ผมได้คำตอบ เพราะผมเป็นพุทธที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยแต่เป็นหมอที่เชื่อในการสร้างของพระเจ้าจึงได้คำตอบซึ่งไม่เคยมีใครในโลกได้มาก่อน คำตอบนี้ก็คือพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งโดยให้ธรรมชาติสร้างตามกฎที่พระองค์ทรงวางไว้และผู้ที่ค้นพบกฎธรรมชาติก็คือองค์พระบรมศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประนีประนอมไหมเนี่ย เพราะนั้นก่อนฟังแนวคิดที่ต้องเข้าใจนะครับผมไม่มีเจตนาจะบิดเบือน ความเชื่อของศาสนาไหนนะ ผมไม่มีเจตนาจะเปรียบเทียบพระผู้เป็นเจ้ากับพระพุทธเจ้าว่าใครอยู่เหนือใครนะเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอจินไตยคือสิ่งที่ปุถุชนอย่างเราไม่สามารถจะอาจเอื้อมตอบคำถามได้ และผม อยากจะแค่ให้เกิดความปรองระหว่างทุกศาสนาด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อนำไปสู่ปฏิทานของท่านพุทธทาส และที่สำคัญผมเป็นพุทธครับ นั้นถ้าท่านฟังไม่จบห้ามวิจารณ์ผม ต้องฟังให้จบก่อนเอาละครับ แนวคิดนี้จะตอบได้ว่าทำไมพระเจ้าต้องสร้างคนพิการสมัยผมเป็นเด็กอัสสัมชัญเพื่อนผมเป็นแคทอลิกแนะนำให้ผมนับถือคริสต์ผมบอกถ้านายจะนับถือคริสต์ช่วยตอบสิทำไมพระเจ้าต้องสร้างคนพิการ เพื่อนบอกเลิศที่พระเจ้าสร้างคนพิการเพราะพระเจ้าอยากจะสอนให้มนุษย์รักและเมตตาซึ่งกันและกันเห็นด้วยไหม อ่าพยักหน้าเพราะโชคดีเกิดมาปกติแถมสวยด้วย ถ้าพิการจะพยักหน้าไหมคะ จะนึกในใจทำไมต้องเลือกกูไม่เลือกคนอื่น แต่แนวคิดที่ตอบได้ว่าทำไมโลกนี้ต้องมีคนพิการเพราะทุกสรรพสิ่งถูกสร้างมาอุปมาอุปไมยประหนึ่งการทำขนมด้วยสูตรที่ดีที่สุดโดยผู้ทำที่เก่งสุดในโลก สูตรที่ดีที่สุดมาจากพระเจ้าและผู้ทำที่เก่งสุดคือธรรมชาติดังนั้นสมมติผมได้สูตรทำคุกกี้ที่ดีที่สุดไปให้คนทำคุกกี้ที่เก่งที่สุดในโลกทำคุกกี้พันชิ้นที่ออกมาจากเตาผิงจะเหมือนกันทุกชิ้นไหม ไม่เหมือนหรอกครับเก้าร้อยชิ้นขายได้แต่ห้าสิบชิ้นสวยเป็นพิเศษคัดมาถ่ายแบบโฆษณาได้แต่ห้าสิบชิ้นแล้วคัดออกเพราะของมันหักมากเกรียมเกินไปหรือเกรียมครึ่งอัน โลกทั้งใบถูกสร้างมาแบบนี้ขนมพันชิ้นให้ทำขึ้นมาเก้าร้อยชิ้นขายได้ห้าสิบชิ้นสวยเป็นพิเศษห้าสิบชิ้นขอบเกรียมเกรียมไม่ครบหรือไส้จมูกถ้าผมจะแบ่งทักษะทางดนตรี สำหรับ สี่สิบท่านในห้องนี้ก็จะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง ท่านเล่นเครื่องดนตรีมากกว่าสองชิ้นจับเลยเป็นเพลงหมดอีกสามสิบกว่าท่านร้องเพลงหมู่ได้พร้อมเพรียงและอีกท่านสองท่านจะคอยคล่อมเพื่อนและร้องคนละคีย์ ถ้าผมมาสอนวิทยาคณิตศาสตร์จะออกข้อสอบคะแนนสอบจะพลอตมาเป็น normal curve คนสอบได้คะแนนเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีห้าในร้อยคนส่วนใหญ่จะสอบผ่านและคนส่วนหนึ่งจะสอบตกหรือสอบซ่อมในเมื่อโลกนี้ถูกสร้างมาอย่างนี้คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดมาจริง ไอ คิว ปกติสิ แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น genius อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญญาอ่อนครับ ในเมื่อโลกนี้ถูกสร้างมาอย่างนี้คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดมาจึงครบสามสิบสอง แต่บางคนนอกจากครบสามสิบสองแล้วจึงฝึกยกน้ำหนักดีมีสิทธิ์ได้เหรียญทองโอลิมปิกกับประเทศไทย ไอ้พวกเราในกลุ่มใหญ่ยกแต่โต๊ะเก้าอี้และกระเป๋าเอกสารใช่ไหม แต่จะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ แขนขาไม่ครบที่จะยกทำไมผมถึงได้สูตรทำขนมเจี๊ยบกับการสร้างโลกนี้มาเพราะโชคดีมากเมื่อสิบหกปีที่แล้วอ่านแมกกาซีนฝรั่งเห็นภาพทารกแฝดหัวติดกันรอบผ่าตัดแยกศีรษะที่สิงคโปร์ ตัวนิดเดียวหัวติดกันตั้งแต่เกิด ตอนนั้นผมเชื่อพระเจ้าแล้วผมต้องถามพระเจ้า พระเจ้าครับทำไมพระเจ้าต้องสร้างเด็กสองคนที่หัวชนกันล่ะครับ แล้วถ้าหมอที่สิงคโปร์แยกศีรษะเขาไม่สำเร็จโตขึ้นใครจะเดินก่อนเนี่ยหัวหัวติดอย่างนี้ขาชี้ไปก่อนอาทิตย์ ขณะสงสัยสงสัย เกิดอาการปิ๊งแป๊บคำตอบหลุดมาเลย เราเคยเห็นคนทำคุกกี้ไหม เวลาบีบแป้งคุกกี้ลงในถาด ใครทำคุกกี้ หกพันแปดร้อย ล้านชิ้นเท่าจำนวนประชากรโลกบีบแป้งคุกกี้จากถาดเข้าเตาอบบีบแป้งเข้าเตาอบเป็นไปได้ไหมมันถาดแป้งบางกองจะถูกบีบมาชิ้นเกินเกินไปได้ไหม แล้วออกจากเตาอบจะกลายเป็นคุกกี้แฝด ผมโชคดีที่ได้สูตรทำขนมเชี่ยวกับการสร้างโลกเมื่อ สิบห้า สิบหก ปีที่แล้วเพราะเกิดปรากฏการณ์สี่อย่างตกผลึกในจิตผมพร้อมกันหนึ่งเห็นภาพเด็กแฝดหัวติดกันสองเรียนหมอมาก่อนสามเคยทำคลอดเด็กพิการสี่เคยเห็นคนทำซาลาเปาคุกกี้เกลียวลงตัวตั้งแต่เล็ก สมัยเรียนแพทย์มีบทเรียนบทหนึ่งเกี่ยวกับความผิดปกติของทารกในครรภ์เด็กบางคนเกิดมาปากแหว่งเพดานโหว่มีไหม หรือหัวใจรั่วมีไหม ผนังหน้าท้องปิดไม่สนิทเป็นรูเล็กๆใกล้ๆสะดืออีตอนคลอดลำไส้ทะลักบนอากาศสายลายลือ นึกขึ้นมาได้ตอนเด็กๆเห็นคนทำซาลาเปาเอาแป้งห่อไส้วางบนกระดาษแล้วนึ่ง พอซาลาเปาสุกไปเปิดดูว้าวซาลาเปาเกิดทุกลูกสวยหมดเลยแต่บางลูกไส้ทะลักว่ะ <gasps> โลกถูกสร้างมาแบบนี้เองทุกอย่างจึงเป็น normal curve เข้าใจยัง ดังนั้นใครที่เกิดมาใน norm เมื่อแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวต้องถูกผู้สร้างเราโปรแกรมให้อยากมีคู่ และมีคู่แล้วต้องดิ้นรนอยากจะมีลูก แต่โลกไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นวงรีมันเป็น normal curve ดังนั้น จะต้องมีบางคนที่เกิดมาในส่วนนี้ที่เขาไม่อยากแต่งงานถามว่าเขาผิดไหมถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วถ้าเขาเกิดอยากแต่งงานแต่ไม่อยากมีลูกขึ้นมาล่ะ เขาก็ไม่รบกวนใครนี่นะเพราะเกิดเกิดมาในส่วนนี้การสร้างเป็นอย่างนี้ <gasps> มีนาเราผู้หญิงที่เกิดมาใน norm เมื่อแตกเนื้อสาวต้องถูกโปรแกรมให้ชอบผู้ชายอยู่แล้วชัวร์ ถ้าผู้ชายเมื่อแตกเนื้อหนุ่มต้องชอบผู้หญิง แต่โลกไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นวงรีมันเป็น normal curve จะต้องมีผู้หญิงบางคนละว่าที่ชอบผู้หญิงด้วยกัน และผู้ชายบางคนละว่าที่ชอบผู้ชายด้วยกัน เฮ้ย ไม่เคยคิดเลยว่าแนวคิดนี้จะทำให้เราได้คำตอบเลยชัดขนาดนี้ดูดีๆนะ ขนม หกพันแปดร้อย ล้านชิ้นที่ใครทำขึ้นมาเป็นไปได้ไหมบางชิ้นหยิบขึ้นมาแล้วไม่รู้จะลงกองไหน ชิ้นนี้ดูมันเกรียมไปหน่อยพอไว้กองเกรียมก็ยังดูสวยนะเนี่ย พอไว้กองสวยก็เกรียมกว่าชาวบ้านเขาหน่อย แต่ลงบางชิ้นหยิบขึ้นมาแล้วไม่รู้จะลงกองไหน ดังนั้นในการสร้างของโลกใบนี้ หกพันแปดร้อย ล้านชีวิตในเคิร์ฟโลกาความตรงรอยต่อระหว่างกลุ่มผู้หญิงที่ชอบผู้ชายและผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงเป็นไปได้ไหมบริเวณนี้จะมีผู้หญิงบางคนไม่รู้จะลงกองไหน เราจะเป็นเป็ดหรือไก่ดีถ้าเป็นไก่ทำไมปากเหมือนเป็ดทำไมเป็นเป็ดตีนเหมือนไก่ ผู้หญิงบางคนแต่งงานมีสามีมีลูกมีความสุขแต่ก่อนแต่งงานเคยอยู่กินกับดาราผู้หญิงรุ่นเดียวกันฉันคู่รักเกือบสองปี แล้วก็มาแต่งงานกับผู้ชายเป็นไปได้ไหม ในเมื่อโลกนี้ถูกสร้างมาอย่างนี้ หกพันแปดร้อย ล้านชีวิตในเคิร์ฟรุนการความตรงรอยต่อระหว่างกลุ่มผู้ชายที่ชอบผู้หญิงและผู้ชายที่ชอบผู้ชายไม่แน่นะโว้ย ไอ้แมนแมนไม่กี่คนในห้องนี้อาจเคยมีประสบการณ์สองเพศมาแล้ว กับภรรยาเราก็มีความสุขกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันบางครั้งก็ดีกับอยู่เปล่าๆโดยเฉพาะกลางคืนบางทีเมาๆก็มันดีเหมือนกันแหละผมก็จะมาให้ท้ายหรือปรักปรำใครถ้าผมจะบอกว่า bisexuality ทั้งโลกนี้ มีรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านคนท่านว่าผมโอเวอร์ไหม ไม่นะครับมีผู้สำรวจผู้ชายเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายเหมือนกันที่แต่งงานแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เคยมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันมาก่อนอันห้าสิบล้านคนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันห้าร้อย ล้านคนนะ อันผมไม่ได้มาพูดเรื่องนี้เพื่อปรักปรำหรือให้ท้ายใครอย่ามีประกายตาแห่งความหวังเกิดขึ้นมา ผมก็อธิษฐานจิตแล้วว่าใครมาพบผมจะต้องออกจากห้องนี้ไปโดยไม่ทุกข์เพราะอะไรฮะ ถามจริงๆเป็นไปได้ไหมที่ผมบรรยายเดือนหนึ่งประมาณสี่สิบหลักสูตรเนี่ย จะต้องมีบางหลักสูตรที่คนที่พ่อติดเหล้ามานั่งฟังผมมีไหม เขาเลิกน้อยใจแล้วเพราะไม่ใช่ความผิดของเขา คนที่แม่เป็นโรคจิตมาฟังผมได้ไหม คนที่เคยน้อยใจว่าทำไมรูปร่างหน้าตาเราสู้ญาติพี่น้องไม่ได้ทำไมบางคนน้อยใจว่าทำไมเราชอบเพศเดียวกันมานั่งฟังผมเกือบทุกรุ่นน่ะเขาจะออกไปโดยรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องนอนน้อยใจต่อไปแล้ว คนที่คิดว่าตัวเองเกิดมาต่ำต้อยหรือมีความสามารถน้อยรู้ไหมจริงๆในตัวเรายังมีอะไรซ่อนอยู่เยอะไหม สุภาพสตรีท่านหนึ่งเกิดมาที่สวีเดนไม่มีแขน ปรากฏว่าขาข้างหนึ่งยาวข้างสั้นรัฐบาลสวีเดนจะขอไปเลี้ยง พ่อแม่บอกไม่ได้พระเจ้าให้มาแล้วขอเลี้ยงเองเลี้ยงลูกแบบปกติโตขึ้นมาให้ใช้ตีนช่วยตัวเอง พาไปว่ายน้ำด้วยจนกระทั่งได้เป็นนักกีฬาพาราลิมปิกไม่มีแขนนะแต่เป็นนักกีฬาของสวีเดนว่ายน้ำแล้ววันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์สิ ปรากฏว่าแกไปโบสถ์โบสถ์ก็มีร้องเพลงประสานเสียงแกก็ไปยืนร้องกับเขาแขนไม่มีแต่ปอดใหญ่ เพราะเป็นนักว่ายน้ำ พลังเสียงเยอะ ขายาวข้างเดียวแต่กล่องเสียงเพราะมาก ร้องไปร้องมาก็เลยรับเลือกให้เป็นนักร้องเดี่ยวนักร้องนำของวงประสานเสียงของโบสถ์ของชุมชน ไม่กี่ปีต่อมาจากขาข้างเดียวก็ก้าวออกมาเป็น นักร้องเดี่ยวชื่อก้องโลก มีคอนเสิร์ตทัวร์ทั่วโลกทุกปี มาเมืองไทยสองครั้งผมโชคดีมากปลายปีห้าหนึ่งได้ฟังเธอร้อง